เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอโทษด้วยเมื่อเช้าไม่ได้สัมภาษณ์
ครับ
ครับผม
นะครับก็เป็นทีมงานทนายท่านทนายจากศูนย์ธรรมรังสีนะครับ
สามสิบมิถุนายนครับนัดแรก
คิดว่านะครับระดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียวนะ
สืบพยานเลยครับ
ท่านก็ สร้างความมั่นใจผมคิดว่านะครับทุกท่านคงจะมี
กรกฎาคมเป็นนัดที่สอง
สัมภาษณ์ของนักข่าว
พยาน
กำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะครับ
จนกว่าจะครบทุกนัด ครับแล้วก็นัดสืบพยานจำเลย
ข้างหน้านี่มีแต่มีแต่สวครับลุกไม่ได้ครับ
ลุกยากมาก
ยังไม่แก่นะต้องช่วยแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวนะนี่ข้อมูลที่ทีมงานทนายตั้มมาทีมงานทนายชุดใหม่ท่านก็จะไปคัดกรองแล้วก็ยื่นให้ศาลเรียบร้อยเพราะฉะนั้นก็เป็นเอกสารอย่างอื่นก็จะเพิ่มเติม
ลุกไม่ได้ครับเขา
ครับใช่ครับถึงถึงบ่ายเลย นะครับ คือเราก็เราก็ยังไม่มีโอกาสที่จะไปพูดคุยนะครับเราก็เกรงว่าถ้าเกิดเราเข้าไปคุย
โอ้ยมันสิบหกนาทีแล้ว
จะหาว่าเราพูดก้าวไก่
ไป
ครับผม
ด้านหลังก็ได้นะครับเข้าด้านหน้าไม่ได้
ถ่ายรูปคู่กันหน่อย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  หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เยี่ยมเลยครับป้าแตนลุงพลสู้สู้
สู้
สู้สู้ป้าแตนลุงพลสู้สู้
ยูทูบเบอร์แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นกำลังใจให้นะครับ
ฮะ โอเคครับ
จบแล้วนะครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับป้าแตน
นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับ อ่า
ฝากช่องมามามาฝากช่องหน่อยนี่ฝากช่องหน่อยนี่ช่องอะไรครับ ช่องอะไรครับ หลังบ้านทนายลุงพล หลังบ้านทนายลุงพลนะครับฝากหน่อยนะครับ
ช่องยูทูบ
บ้านกันบ้านกัน รถอยู่ไหนอ่ะ รถอะไร รถใคร
ที่หน้าศาลนะครับ ท่านทนายเองก็ได้แถลง
ก็ อย่างน้อยแหละนะครับทนายก็
นี่นะครับก็จบไปนะครับวันนี้เนาะ อืม นี่นะครับเนาะก็บรรยากาศนะครับหลังจากที่มาให้สัมภาษณ์นะแล้วก็ คุยเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ เกี่ยวกับ นะครับเนาะ เกี่ยวกับคดีนะครับเรื่องคดีนะครับเนาะก็
ใช่ครับนะครับเราสั้นๆนะครับเราพูดสั้นๆเพราะว่าเราต้องเข้าใจกาลเทศะนะครับเพราะว่าท่านทำงานกันอยู่ในศาลนะครับมาตลอดนะครับจนนี่มันสี่โมงแล้วนี่สี่โมง
อืม
นะครับ นะครับเราเราต้องตอบสั้นๆให้ได้สั้นที่สุดนะครับถ้าเราไปมากไม่ได้
นี่คือบรรยากาศนะครับ
นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคำตอบที่ท่านออกมาแถลง
คนน่าจะมากันน้อย
นะครับว่า
ผมคิดว่าเยอะอยู่แล้ว
คือเรียกว่าจบแบบหรูๆเข้าใจไหมฮะจบแบบคือ
เพราะว่าคนลุ้นวันที่แปด
happy ending เข้าใจความหมายที่ท่านพูดไหม คือทีมทนายของท่านก็ไม่ได้กล่าวหาใคร นะครับหลักฐานหรือการนำสืบหรือในคดีคืออย่างที่มันมีเหตุ
โอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับบ้านกันครับผม
นี่นะครับบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี
ทนายเพื่อประชาชน
ก็ยังอยู่กันนะครับเนาะอืม
นี่แหละครับ นะครับเขาจะตอบแล้วเขาไม่จี้ใคร นะครับเขาไม่จี้ใครว่าใครจะผิดใครจะถูกเขาจะไม่จี้ นะครับเขาจะเป็นกลาง นี่แหละครับหาหาฟังยาก เพราะปกติเราจะเห็นนะครับเฮ้ยคุณจะจะต้องหาหลักฐานเท่านั้นมาบี้เขาอย่างเดียวนะครับจะบี้ให้ตายอย่างเดียว นะครับเนี่ยมันต่างกัน
เราจะทำความจริงให้ปรากฏ
ใช่ฮะ อันนั้นนะครับก๊อกสองนะครับ อันนั้นยังไงก็ต้องมีคนรับผิดชอบ ถึงหมาจะพาขึ้นไป นะครับ คนที่ดูแลก็ต้องรับผิดชอบครับ ไปดูในประมวลกฎหมาย
แม่นแม่นปู
อ่า เอาปูไปแล้วเหรอ ฮะ ใจเย็นดิครับปู อ้าวเหรออ่านั่งก่อนโอ้โหเขาไปเอารถอยู่ใช่ไหมบอสไปเอารถอยู่ใช่ไหม บอสเอารถมาจบเลยนะ เข้าใจความหมายไหมครับ ถึงจะมีหมานะครับพาไป นะครับผู้ใหญ่นะครับที่ดูแลเด็กก็ต้องรับผิดชอบครับ คุณประมาท ถูกต้องไหมฮะเออเพราะฉะนั้นไว้รอก๊อกสอง รถมาอยู่ นะครับผมบอกได้แค่นี้นะครับผมฟังนิดเดียวก็เข้าใจแล้ว เข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ครับผมนะครับยืนตรงไหนแล้วยืนสุดนะครับไม่มีมาแบบกลางคงกลางคันไร้สาระ ครับผม
นี่นะครับบรรยากาศวันนี้นะครับเนาะ เอฟซีนะครับเนาะ
นะครับวันนี้ก็นะครับได้นะครับ
ก็ น่าจะโอเคแล้วเนาะครับเนาะ
ได้ความรู้ นะครับได้ความรู้
หลายๆเรื่องนะครับ
นะครับที่ท่านอธิบายได้ดี
อ่ะ
นะครับเพื่อให้เราเข้าใจและประจักษ์ ผมถึงบอกว่าให้ฟังนานๆนะครับให้สังคมในโลกโซเชียลฟังนานๆ นะครับฟังนานๆแล้วอย่าเพิ่งด่วนสรุป
ภาพไม่ชัดแฟนคลับบอกว่าภาพไม่ชัด แต่ว่าเสียงชัด
นะครับถ้าเราด่วนสรุปปุ๊บโจมเนี่ย
ขาไม่แน่ใจของอัศวินนะครับ
เราจะเกิดความสงสัยถึงว่า เมื่อเกิดความสงสัยเราต้องหายามารักษา อย่าให้ความสงสัยนั้นมันเป็นพิษนะครับทำลายสมอง
ไปไหนล่ะ
เอาไปยังไงเนี่ย เหรอ
มาเอาของ
อืม
ขาขาใคร
ขาใครใครตัดขาไว้
โอ้ยทำคลิปก่อนเด้อไปที่ไลฟ์สดตกมาเฉยเลย เอาเก้าอี้
อืม
รถเราอยู่ไหน
อ่ะกุญแจรถอยู่นี่นี่นะ
ตามไปเด้อ
โอเคนะแยกย้าย
ตามโอ้ยนำหน้าสิไม่รู้จักทางอ่ะ
ฮะ
ก็ให้แยกย้าย
ก็นำหน้า
นี่นะครับ เอฟ ซี ก็บรรยากาศนะครับเนาะ ก็ คลิปนี้นะครับขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ